ลานสังเวยนอกการเริ่มแปลสภาพเป็นสามโซน ตรงกับที่ทีมชรีกเคยฝึก ฝั่งผู้ชมแน่นขนาด หัวหน้าศิลาเวทยิ้มมุมปาก เดิมพันผู้พิทักษ์ราชาจะตัดสินที่นี่ ถังซานมองเห็นรูนส่องแสงบนผืน ของจริงไม่มีที่ให้พลาด เท่ายิ่งเตือนผ่านจิต ศัตรูเสริมกับดักรูนซ้อน ระวังทุกก้าว ไดมู่ไปตอบสั้น ใช้แผนสแกนก่อน บุกทีหลัง หวังหยีและลูกฟีนิกซ์น้อยบินขึ้น ปล่อยไฟฟ้าให้เห็นรูนลับ เซียวอูส่งพลังชีวิตคลุมทีม หนิงหลงหลงเตรียม boost จูจูชิงยืดเส้นพร้อม speed ถังซานสรุป วางตะข่ายย่างเงินน้ำเงิน แก้รูนตามลำดับ ห้ามแยก ระฆังร้องดัง โซนแรก เขาวงกต เคลื่อนกำแพงหินสูงล้อมหลังปิดทางออก มีเพียงทางเข้าเล็ก มืดลึก ทุกคนก้าวเข้าไปเห็นกำแพงรูนสีฟ้าแดงซ้อนกัน หายใจเบาๆ ได้ยินเสียงหินไหลเหมือนลมหายใจของเขาวงกต ผู้ชมเงียบมัน ก่อนเสียงฮือฮาแผ่วเมื่อไฟฟ้าจากหวังหยุยรากเป็นเส้นนำทางในความมืด ทีมชรีกจำการฝึกที่ผ่านมาได้ แต่รู้ดีว่าเวอร์ชั่นนี้ถูกปรับให้โหดกว่าเท่าตัว พลาดก้าวเดียวคือจบ เดิมพันสูงสุดไม่ใช่แค่สถานะผู้พิทักษ์ราชา แต่คือการปกป้องหวังหยุยและศักดิ์ศรีชรีก กำแพงรูนสองชั้น สีฟ้าซ้อนแดง หวังหยุยส่งสัญญาณผ่านจิต ลำดับ ฟ้าก่อนไฟ ถ้าผิดจะปิดทางทันที ถังซานวางตะข่ายย่าเงินน้ำเงิน หนิงหลงหลง boost พลังให้ไฟฟ้าแรงขึ้น เสี่ยวอูขยายพลังชีวิตกันพลาด โกเลมคู่ยักษ์โผล่ซ้ายขวา จูจูชิงหลอกให้เข้ามุมมืดแล้วเฉือนข้อต่อ ไดมู่ไปกระแทกเปิดช่อง ผนังโปร่งเห็นเส้นทางลับ รูนชั้นสองดักบนพื้นกับเพดาน อย่าเหยียบกลางวง เสี่ยวอูเตือน ทุกคนก้าวตามเส้นแสง หวังหยุยส่องพบสวิตช์รูนในผนัง ถังซานสั่ง แค่ทีละจุด อย่ารีบ โกเลมคู่สุดท้าย โดนล่อให้เหยียบตะข่าย ก่อนถูกไฟฟ้าตัดข้อต่อ เสียง เปรี้ย แสงรูนดับ ผนังเคลื่อน เปิดทางออก ระฆังย่ายดัง ด่านเขาวงกตชรีกผ่าน ผู้ชมฮือ ศิลาเวทขมวดคิ้ว ลานสังเวยเลื่อนผนัง เปิดทางสู่โซนสอง ลมเรศกระแทกหน้า เหมือนเตือนว่าด่านต่อไป หนักหนากว่าทีมชรีขอบเล็กน้อย แต่แววตายังมั่น เสียงเท่ายิ่งผ่านจิต อย่าลืมเก็บพลังไว้ด่านสุดท้าย สะพานหินลอยกลางอากาศ ลมเวทกระแทกแรงกว่าการจำลองสองเท่า หนิงหลงหลองหน้าซีด แรงกดเพิ่ม ถังซานสันทันที แผนเกราะผสม เริ่ม เสี่ยวอูปล่อยพลังชีวิตครอบทีม หวังหยุยกับฟีนิกซ์น้อย ยิงไฟฟ้าห่อหุ้มเพิ่ม ไดหมู่ไปนำหน้า จูจูชิงพยุงหนิงหลงหลง เสียงกระซิบเมื่อแทรก ยอมแพ้สิ ถังซานหลับตา ใช้ลมหายใจสั้น ลึก โฟกัสฝ่าเท้า ก้าวสั้นแต่ชัวร์เท่ายิ่งเตือนว่ากลางสะพานคือจุดพีค เตรียมระเบิดพลัง ถึงกลางสะพาน แรงกดเพิ่มอีกเท่า หนิงหลงหลงเข่าก่อน ไดมู่ไปตะโกน เพิ่มไฟ ไฟฟ้าข้นขึ้นพยุงทีม สะพานหลังเริ่มร้าว ถังซานสั่ง สปรินต์สามวิ ทีมก้มตัวพุ่งพร้อมกัน ข้ามจุดวิกฤตทันก่อนสะพานด้านหลังถล่ม เสียงเฮดังลั่น ด่านสอง เคลียร์ แต่ทุกคนหอบหนัก พลังถูกดึงไปมาก หนิงหลงหลง กัดฟันยืนตรง เสี่ยวอูแต่แอกแขนให้กำลังใจ ถังซานมองปลายสะพาน ด่านสุดท้ายต้องเหลือแรงไว้ ส่วนสุดท้าย ลานหินกว้าง ผู้คุ้มกันศิลายักษ์สูงสิบเมตร ลุกขึ้นจากผืน เกราะรูนหนาเรืองแสง หัวหน้าศิลาเวทยิ้มเยาะ ตัวจริงแข็งกว่าที่ฝึก ถังซานเรียกแผนสามโจมตีจุดอ่อนพร้อมกัน หวังหยุยบินสูงส่องรูน อกกับว่างคิ้ว หนิงหลงหลงบูเต็ม มู่ไปจูจูชิงแยกซ้ายขวา เสี่ยวอูเตรียมส่งพลังชีวิต ย่างเงินน้ำเงิน รัดข้อเท้าให้ชะงัก โกเลมชักเสาหินทุบ ทีมหลบเฉียด มู่ไปทุบเกราะเปิดรอย เสี่ยวอูหมุนเตะเพิ่มช่อง จูจูชิงแทงว่างคิ้วยังไม่ทะลุ เท่ายิ่งเตือนว่ารูนหลักยังไม่ดับ ถังซานสั่ง ไฟฟ้าลงรูนอกพร้อมกัน หวังหยุยพลัสฟีนิกน้อยยิงเต็มกำลัง รูนอกแตก แสงเกราะดับ ผู้คุ้มกันศิลาทรุดต่อหน้าผู้ชม ระฆังดัง ด่านสามชรีกผ่าน เสียงฮือฮาก้องลาน แต่สายตาศิลาเวทยังแข็งกร้าว พวกเขายังหนีไม้ตายซ่อนทีมชรีก เริ่มรู้ว่าชัยชนะสามด่าน อาจไม่จบเดิมพัน
ผู้ตัดสินสภาประกาศ ชรีกรรม สามศูนย์ หัวหน้าศิลาเวทยกมือ ยังมีพิธีเดิมพันสุดท้าย กล้ารับไหมเทายิ่งขมวดคิ้ว ไม่อยู่ในกติกามาตรฐาน ผู้ตัดสินตอบ สภาเห็นชอบเพื่อพิสูจน์ผู้พิทักษ์ราชา ถังซานถาม ถ้าไม่รับ ผู้ตัดสิน เสี่ยงเสียสถานะ เสี่ยวอูกอดหวังยู่อี จะไม่ปล่อยมันไป ไดมู่ไปกำมือ เราชนะสามด่านแล้วต้องไปต่อ เงื่อนไข ประลองหนึ่งต่อหนึ่งสลับตัวได้ ส่งมีชีวิตลูกผสมลงเวทีได้ฝ่ายละหนึ่ง ศิลาเวสแยะยิ้ม เรามีผู้คุ้มกันศิลาขั้นสูง เทายิ่งบอก ตัดสินใจเองแต่เตรียมรับผล ถังซานประกาศ ชรีกรับคำท้า เสียงผู้ชมระเบิด ระฆังพัก สามสิบ นาทีดัง ทีมชรีกถอนหายใจลึก ก้าวไปมุมพัก วางแผนด่วนก่อนรอบเดียวมาถึง หนิงหลงหลงเช็คพลังคงเหลือ มู่ไปนวดแขนลดตึง จูจูชิงรับมีด เซียวอูเช็ดเหงื่อหวังยุอี อาจารย์ใหญ่กระซิบ จำไว้ว่าศึกนี้ไม่ใช่แค่กำลัง แต่คือสมาธิ แผนเร่งด่วน ถังซาน เก็บหวังยุอีไว้จังหวะตัดสิน ไดมู่ไปอาสาขึ้นก่อน ผมเปิด จูจูชิง ชั้นต่อกดดัน หนิงหลงหลง จะ boost ขอบเวที ผู้ตัดสินประกาศรอบแรก ไดมู่ไป versus นักสู้หินชั้นเอก ยักษ์รูนทั่วตัว กำปั้นเหมือนเสาหิน ระฆังดัง มู่ไปพุ่งเสือขาวฟาดเปิดเกราะชั้นแรก แต่โดนสวนจนร่างสั่น ถังซานสั่ง จังหวะสองแต้ม เฉือนข้อต่อ มู่ไปล่อให้ยักษ์ชกพลาด ตัดศอกแตกบางส่วน หวังยูอีชี้ รูนค้ำนักเข่า มู่ไปล็อกเข่า ใช้กรงเล็บเสือกระแทกศีรษะ ยักษ์ทรุด ลุกไม่ขึ้น ผู้ตัดสินนับครบ ชรีกชนะรอบแรก เสียงเชียร์ดังก้อง มู่ไปหอบ แต่ยกนิ้ว กำลังใจทีมพุ่ง รอบสอง จูจูชิง versus นักสู้เกราะรูนสายควบคุม หญิงเกราะหนา ใช้โซ่หินสองเส้น ระฆังดัง โซ่พันขา จูจูชิง speed เฉือนหลบ เสี่ยวอู่เตือน อย่าให้โซ่ล็อก หนิงหลงหลง boost speed จูจูชิงเฉือนรูนที่เอว เกราะแตกเล็กน้อย ฝ่ายตรงข้ามกางโซ่ล้อมวง บีบพื้นที่ หวังยูอียิงไฟฟ้าบางๆ กดดันรูน ทำให้วงหยุดชั่วครู่ จูจูชิงใช้จังหวะทอง หมุนตัวเฉือนไหล่ เกราะหลดครึ่ง คู่ต่อสู้ดึงโซ่ลากแรง จูจูชิงปักมีดลงพื้น ใช้แรงต้านแล้ว boost speed สุดท้าย พุ่งเฉือนเอวขาด รูนหลักดับ ผู้ตัดสินยกมือ ชรีกชนะรอบสอง ศิลาเวทเครียด เท้ายิ่งเตือน นำสองศูนย์แต่อย่าประมาท ไม้ตายสุดท้ายอาจพลิก ถังซานหันมาที่หวังยูอี เตรียมพร้อม จังหวะนี้แหละ รอบสุดท้าย ศิลาเวทส่ง ผู้คุ้มกันศิลาขั้นสูง พร้อมโกเลมหินวิญญาณรูนสีม่วง ผู้ตัดสินอนุญาตส่งสิ่งมีชีวิตลูกผสมได้ฝ่ายละหนึ่ง ถังซานสั่งหวังยูอีบินขึ้น ลูกฟินิกซ์น้อยตามประกบ ไฟฟ้าปะทุ เวทีสั่น ผู้คุ้มกันศิลาทุบพื้นเกิดคลื่นแรง ถังซานวางหญ้าเงินน้ำเงินกันแรงสั่น มู่ไปจูจูชิงล่อเปิดช่อง หวังยูอีส่องรูน อกกับวางคริ้ว เสี่ยวอูกวนจังหวะ มู่ไปกระแทกอกเปิดรอย จูจูชิงแทงหวังคริ้วยังไม่ทะลุ โกเลมสวนหมัดหวังยูอี ถังซานตะโกน ไฟฟ้าสุดกำลัง ยิงสองจุดพร้อมกัน ลำแสงผสานเจาะรูน เกราะเริ่มร้าว ศิลาเวทส่งพลังเสริมสุดท้ายเข้าโกเลม ความกดดันพุ่งสูง ผู้ชมลุกขึ้นยืน หายใจไม่ทั่วท้อง วินาทีนี้จะชี้เป็นตาย รูนร้าว แต่โกเลมยังเดินได้ มันกวาดหมัดหวังปิดเกม ถังซานสั่นรวด ล็อกขา แทงจุด ยิงไฟฟ้า หญ้าเงินน้ำเงินรัดข้อเท้า มู่ไบ่กระแทกหน้าอกให้เอน จูจูชิงแทงซ้ำหว่างคิ้ว เสี่ยวอู่หมุนเตะคอเพิ่มแรงบิด หวังหยี่รวมไฟฟ้า ยิงรูนกลางอกพร้อมเสียงคำราม เกราะแตกละเอียด โกเลมทรุด ผู้ตัดสินนับ
สิบ ศูนย์ ชุรีก ชนะเดิมพัน ฝั่งศิลาเวทนิ่งงัน สภายืนยัน สถานะผู้พิทักษ์ราชาคงอยู่ หวังหยัวปลดไถ เสี่ยวอูกอดหวังหยัว น้ำตาซึม ถังซานยิ้มอ่อนแรง เท่ายิ่งพยักหน้า พวกเจ้าทำได้ หัวหน้าศิลาเวทกัดฟัน ครั้งหน้าไม่ง่ายแบบนี้ ถังซานตอบเราก็จะแข็งแกร่งขึ้น ผู้ชมตะโกนชื่อเฉเรกกึกก้อง ทั้งสนามรู้ว่าการชิงบัลลังก์ที่แท้จริงเพิ่งเริ่ม ผู้ตัดสินประกาศสรุป ชเรกชนะสามด่านและเดิมพันพิเศษ สภาส่งสารว่าพวกเจ้าได้สิทธิ์เข้าประลองสถาบันชั้นนำรอบใหญ่ในอีกสามเดือน เท่ายิ่งพูดจับทีม วันนี้เห็นชัดว่าศัตรูพร้อมใช้เล่ห์ทุกคนต้องยกระดับ นิ่งรงรง ฉันจะฝึกเสริมพลังให้ยาวนาน มู่ใบ เพิ่มความทนทานรับแรงหนัก จูจูชิง ฝึก speed กับฟันจุดอ่อน เสี่ยวอูกอดหวังหยัว เราจะปกป้องนาย หวังหยัวส่งความอบอุ่นกลับ ถังซานสรุปว่า สามเดือนจากนี้เราจะไม่ใช่เฉรกชุดเดิม ท้องฟ้าเหนือลานสังเวยเรืองแสงรับชัย ทีมเฉรกก้าวลงสะพานกลับฐาน ผู้ชมยังตะโกนชื่อพวกเขา อาจารย์ใหญ่ยิ้มบาง นี่เพิ่งบทเริ่มต้น ศึกใหญ่รออยู่ ทุกคนจับมือแน่น รับรู้ว่าเส้นทางต่อจากนี้จะโหดแต่ หัวใจพวกเขาแข็งแกร่งกว่าเดิม
หลังศึกเดิมพัน ทีมโชเรกกลับถึงฐาน สายตาผู้คนเต็มไปด้วยความหวัง เท่ายิ่งเรียกประชุมทันที สภายืนยันตารางประลองสถาบันชั้นนำในอีก สาม เดือน อาจารย์ใหญ่เสริม นี่คือเวทีใหญ่ที่สุดที่เราจะขึ้น ต้องอัปเกรดทุกด้าน หนิงรงหลงเสนอ ฉันจะฝึก boost แบบชั้นๆ ให้คงได้นาน ไดมู่ไปเสริม เพิ่มความทนทาน รับแรงโหดได้ไม่หลุด จูจูชิง speed บวกฟันจุดอ่อนให้คมกว่าที่เคย เซียวอูกอดหวังหยวน ฉันจะขยายพลังชีวิตให้มันใช้ได้นานขึ้น ถังซานคิดถึงค้อนเฮ้าเทียน ต้องสลับจิตวิญญาณคู่ให้เร็วกว่าเดิม เท่ายิ่งเตือน ผู้ดูแลนั่งเดิมยังจับตา อย่าประมาท คืนนั้นหวังหยวนส่งความรู้สึกอุ่นๆว่า อยู่กับพวกเธอ ท้องฟ้าเหนือสถาบันปรากฏวงแสงเวทจางๆ ราวกับโลกกำลังบอกว่า ศึกใหญ่กำลังมา เดือนแรก ฐานรากและคงทน เท่ายิ่งแบ่งตารางเช้าค่ำถังซานฝึกค้อนเฮ้าเทียนในห้องแรงโน้มถ่วง น้ำหนักเพิ่มสิบเท่า สลับย่ามเงินน้ำเงินกับค้อนให้ไม่สะดุด เส้นเลือดแขนเต้น แต่สายตาแน่วแน่ เสี่ยวอูฝึกผสานพลังชีวิตเข้าท่าเท้า จนพื้นใต้ฝ่าเท้านิ่มแล้วแข็งสลับ หนิงหรงหรงทดลอง boost เป็น pulse สิบ สิบ ห้า เพื่อยืดพลัง มู่ไปซ้อมรับแรงกับตุ๊กตาหินหนักเท่าผู้คุ้มกันศิลา เท่ายิ่งจด รับได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องบำรุงแขน จูจูชิง ฝึกในห้องลมแรง ปรับหายใจไม่ให้เสียจังหวะ หวังหยวนบวกฟินิกซ์น้อย ฝึกยิงไฟฟ้าสั้นสาม pulse ใน ห้า วิ เก็บพลังไว้ใช้หลายครั้ง ค่ำ เสียงค้อนดังสม่ำเสมอ เสียงไฟฟ้าจิ๋ว เหมือนฝนดาวตกเล็กๆ ทั้งทีมเริ่มเปลี่ยนจากผู้ชนะหนึ่งศึก เป็นผู้ท้าชิงระยะยาว
กลางเดือนแรก สนามสับสน หมอกเวทปันจิต เสียงกระซิบหลอก เพื่อนทรยศ หนิงหลงหลงใจเต้นแรง ถังซานพูดผ่านจิต โฟกัสลมหายใจ ฟังเสียงจริง เซียวอู่ทรงพลังชีวิตให้หัวใจทุกคนเต้นจังหวะเดียว โกเลมหมอกโผล่มุมมืด มู่ไปทุบแตก แต่หมอกกลับรวมตัว จูจูชิงใช้ speed เจาะแกนหมอกเล็กๆ หวังหยวนยิงไฟฟ้าสั้น ปั้ง หมอกจางทันที เทายิ่งชม ดี แต่ช้าไปสองลมหายใจ รอบต่อไปเพิ่มเสียงกรีดร้องรบกวน ถังซานใช้ย่างเงินน้ำเงิน พันเอวเสี่ยวอู่เหมือนสมอ เราจะไม่หลง เจาะแกนได้ในลมหายใจเดียว สรุปว่าจุดอ่อนคือสมาธิตอนเสียงหลอก ค่ำเท่ายิ่งแจ้งข่าวกรอง มีสถาบันใหม่ดินฟ้า ใช้รูนดินลมขั้นสูง ต้องเตรียมแผงตัดการมองเห็นและแรงกด เดือนที่สอง กลยุทธ์ทีมขั้นสูง เท่ายิ่งตั้งศึกจำลองสามทับสามสลับคู่ทั้งวัน หนิงหลงหลงต้องบริหารพลังไม่ให้หมดเร็ว มูดไปเป็นโล่หลัก จูจูชิงขีดเสี่ยวอู่หอกคู่ ถังซานควบคุมกลาง หวังหยวนเป็นตัวพลิกจากอากาศ รอบแรก boost รวดเดียวดันคู่ต่อสู้ติดมุมใน ยี่สิบ วิ แต่พลังหนิงหลงหลงลดฮวบ จดบทเรียนต้องแบ่ง pulse รอบ สอง ใช้ boost เป็นจังหวะ ดันเป็นคลื่น ชนะใน สี่สิบ วิ รอบ สาม ใส่ศัตรูล่องหน เซลอูสัมผัสลมหายใจ จูจูชิงฟันตามเสียงฝีเท้า ยังโดนสวนหลังหนึ่งครั้ง หวังหยวนเสนอ ใช้ฝุ่นไฟฟ้าให้ศัตรูต้องขยับ ทดลองแล้วเห็นร่างล่องหนชั่วครู่ บันทึกเป็นแผนส่องกึ่งพลัง จบวัน เท่ายิ่งเตือน ศึกใหญ่ยาวกว่านี้อย่าหมดแรงกลางคัน ข่าวกรองใหม่ สถาบันดินฟ้า ขอประลองมิตรสนามทรายกับกำแพงลม ถังซานวางแผน สองชั้น พื้นกับอากาศ มู่ไปต้านดิน จูจูชิงเจาะลม เซียวอูคุมสมดุล หนิงหลงหลง boost ขั้นบันได หวังหยวนยิงไฟฟ้าตัดเกราะลม มู่ไปกระแทกพื้นแตก เผยรูนดินหลัด ลำแสงไฟฟ้าจิ้มรูน ลมดับ ดินฟ้าล้มสมดุล โชเรกปิดแกมเร็ว เท่ายิ่งยิ้ม ได้ทดสอบของจริง แต่ศึกใหญ่จะยากกว่านี้มาก
กลางเดือนสอง เท่ายิ่งจัดศึกต่อเนื่องสามรอบติด ไม่พักยาว ทดสอบสภาพพลัง หนิงหลงหลงพลังลดหวบหลังรอบสอง ปรับเป็น Pulse สิบขีดสิบขีดห้า ยืดได้ถึงรอบสาม มู่ไปรับแรงกับตุ๊กตาหนักเท่าผู้คุ้มกันศิลา รับได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แขนชา ต้องบำรุง จูจูชิง ฝึก speed ผสมพลังชีวิต เสี่ยวอู่ส่งพลังผ่านฝ่าเท้าให้วิ่งโดยไม่เสียพลังมาก หวังหรุยฝึกยิงสาม Pulse ใน ห้า วิเตรียม combo ปิดเกม ถังซานสลับค้อนบวกย่าเงินน้ำเงินเร็วขึ้น อาจารย์ใหญ่เตือน สลับได้ดีแล้ว แต่ต้องไม่เสียจังหวะ ค่ำทีมกินข้าวเงียบ ไม่มีใครพูดมาก ทุกคนหลับลึก เหนื่อย แต่ใจเต็ม พรุ่งนี้มีอ่านรูนไวรออยู่ เท่ายิ่งปิดไฟหอพัก มีเพียงเสียงหายใจเป็นจังหวะของนักสู้รุ่นใหม่ ทดสอบอ่านรูนไว เปิดรูน ยี่สิบ แบบ หนึ่งขีดสอง วิแล้วดับ ถังซาน สิบแปดขีดยี่สิบ เสี่ยวอู สิบห้าขีดยี่สิบ หนิงหลงหลง สิบเจ็ดขีดยี่สิบ มู่ไป สิบสี่ขีดยี่สิบ จูจูชิง สิบหกขีดยี่สิบ เทายิ่งชม ดี แต่ศึกจริงเร็วกว่า แค่หนึ่งวิ หวังหยุยช่วยส่องไฟฟ้าเล็กๆ ทำให้เส้นรูนชัดขึ้น บันทึกเป็นเทคนิคฝุ่นไฟฟ้า ค่ำวันเดียวกัน สภาส่งสัญญาณลับ มีมือสังหารสนใจหวังหยุย ห้ามออกเดี่ยว อาจารย์ใหญ่ย้ายที่พักหวังหยุยไปห้องใต้ดิน เสี่ยวอู่เฝ้าทุกคืน หนิงหลงหลงวางวงเตือนภัย เงียบสงัด แต่ทุกคนรู้ว่า เงียบนี้คือพายุซ่อน เท่ายิ่งกำชับ โจมตีทางจิตอาจมาได้ทุกเมื่อ เดือน สาม จำลองศึกใหญ่ ใช้สนามโฮโลเวกจำลอง ห้า สถาบัน รวมดินฟ้าและศิลาเวทเวอร์ชั่นอัปเกรด ศึกแรกเจอทีมลมขีดแสง เครื่องเร็วตัดการมองเห็น ทีมชรีกใช้ฝุ่นไฟฟ้า ล่องหนเผยตัวชั่วครู่ จูจูชิงฟันจุดอ่อน ชนะ เก้าสิบ วิ ศึกสองเจอทีมดินขีดน้ำ พื้นแฉะ ถังซานปูหญ้าเงินน้ำเงินเป็นสะพาน เสี่ยวอู่ทำพื้นแข็งชั่วครู่ หวังหยุยยิงไฟขีดไฟฟ้า ตัดรูนดิน ชนะ สอง นาที ศึกสามเจอศิลาเวทอัปเกรด มีผู้คุ้มกันศิลาสองตัวบวกลมกด สมดุล ทีมเสียจังหวะต้น หนิงหลงหลง boost ไม่ทัน ถังซานสั่งถอยครึ่งสนาม จัดฟอร์มใหม่ ใช้ตาข่ายหญ้าเงินน้ำเงิน บวกไฟฟ้ากระจายตัดการเคลื่อนที่ สุดท้ายชนะเฉียด เท่ายิ่งสรุป จุดอ่อนคือช่วงเปลี่ยนฟอร์มต้องลดเวลาอีก สอง สัปดาห์สุดท้าย ลดซ้อมหนัก เพิ่มพักเชิงลึก เท่ายิ่งบังคับนั่งสมาธิร่วมกัน เสี่ยวอู่ส่งพลังชีวิตเบาๆผ่านมือทุกคน หนิงหลงหลงฝึกหายใจประหยัดพลัง มู่ไปคลายไหล่แขน จูจูชิงผ่อนสปีด กันกล้ามเนื้อล้า ถังซานปิดตานึกถึงพ่อแม่ แปลความโกรธเป็นแรงมุ่งมั่น หวังหยุยนอนขด ฟินิกซ์น้อยซุก ส่งความรู้สึกเราอยู่ด้วยกัน คืนนั้นท้องฟ้ามีวงแสงเวทใหญ่ เท่ายิ่งมอง สภาเปิดประตูประลอง เหลือเจ็ดวัน อาจารย์ใหญ่แจกป้ายลำดับ ชรีกขึ้นวันที่สองรอบเช้า คืนก่อนเดินทาง เท่ายิ่งพูดสั้น เราไม่ใช่ผู้มีพรเพียงอย่างเดียว เราคือทีมที่ผ่านเป็นตายมาด้วยกัน ทุกคนจับมือเป็นวงตะโกน ชรีก วันเดินทาง รถม้างสัญลักษณ์สภาจอดหน้าชรีก เมืองรายทางตะโกนว่า ผู้พิทักษ์ราชา หวังหยุยโผล่หัว ส่งแสงไฟฟ้าให้เด็กๆหัวเราะ ถังซานมองเส้นทางไกล อาจารย์ใหญ่เตือน ไม่มีเดิมพันพิเศษ แต่ศักดิ์ศรีสถาบันอยู่ในมือพวกเจ้า หนิงหลงหลงนับขวดยา เสี่ยวอูขยับบ่า มู่ไปหลับตาพัก จูจูชิงรับมีด หวังหยุยนอนบนตักถังซาน ฟินิกซ์น้อยเฝ้า รถม้าข้ามประตูเวท แสงวาบ โผล่ลานกว้าง ผู้คนแน่น สถาบันนับสิบยืนเรียง เหมือนเทศกาลสงคราม ผู้ตัดสินประกาศ ยินดีต้อนรับผู้พิทักษ์ทั้งหลาย ทีมชริกพยักหน้า นิ้วแตะอกเหนือหัวใจ กำสัญลักษณ์เล็กที่เท่ายิ่งให้ เราไม่ได้มาแค่ป้องกันสิ่งมีชีวิตลูกผสม เรามาเพื่อพิสูจน์ว่า ชื่อชรีกต้องถูกจดจำ เสียงกลองประลองดัง ศึกใหม่กำลังเริ่ม